สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับ คลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องทหารผ่านศึกช่วงนี้นะครับก็ทำมาหากินกับพี่น้องทหารผ่านศึกของเรานะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับทั้งเรื่องของพรบเงินผดุงเกียรติและเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับโดยเฉพาะเรื่องพรบเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึกมีพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาหาเยอะมากนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้ทำคลิปเล่าข้อมูลข่าวสารพรบเงินผดุงเกียรติให้พี่น้องได้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวพอช่วงบ่ายนะครับถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนอบอ้าวอย่างไรนะครับก็คงมาพบปะมาพูดคุยกับพี่น้องทหารผ่านศึกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายนะครับก็จะพูดถึงเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องทหารผ่านศึกที่อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ช่วงนี้นะครับมีพี่น้องทหารผ่านศึกได้โทรศัพท์เข้ามาได้ส่งข้อมูลเข้ามาตามเพจตามเฟซตามไลน์เนี่ยเยอะมาก นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่าเยอะจริงๆนะครับอย่างเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยหลายคนก็โทรศัพท์เข้ามาบอกว่ามันจะได้หรือว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ผมเคยบอกกับพี่น้องทุกครั้งว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับแต่ว่าในเมื่อมันเป็นโครงการของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ผมนนท์นาวินในฐานะของเขาเรียกว่าสื่อโซเชียลเกี่ยวกับทหารก็คือเรื่องเล่าจากสนามรบนะครับเมื่อมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆเนี่ยผมก็ต้องนำมาบอกมาเล่ามาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบกันนะครับเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยก็เป็นปัญหาพอสมควรพี่น้อง นะครับช่วงแรกๆสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยก็บอกว่าให้สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเนี่ยให้รวบรวมรายชื่อพี่น้องทหารผ่านศึกที่อัตคัดขัดสนในด้านด้านความเป็นอยู่เนี่ยนะครับส่งไปที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักงานใหญ่นะครับและการเวลาต่อมาบอกว่าให้เพิ่มเติม ผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินอยากได้ที่ดินทำกินไว้อย่างนั้นนะครับก็สำรวจมานะครับครั้งแรกก็บอกว่า กำหนดระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพอ เงื่อนเวลาเนี่ยนะครับมันเดินทางไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจากนั้นบอกว่าขอขยายเวลาเนื่องจากพี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนมากเนี่ยได้ร้องเข้าไปบอกว่าระยะเวลาการขอที่ดินทำกินเนี่ย ระยะเวลามันสั้นเกินหน่วยอย่างนั้นนะครับทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็แจ้งไปยัง สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตนะครับบอกว่าขยายระยะเวลาให้ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพอ เมื่อวานนะครับเป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคำสั่งอีกแล้วพี่น้องมีคำสั่งบอกว่าขยายเวลาอีกครั้งหนึ่งจากวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลื่อนมาสามครั้งแล้วพี่น้องขยายเวลาออกไปเนี่ยสามครั้งแล้วถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละพี่น้องมันดีมากๆเลยแต่ว่าควรจะปรึกษาหารือควรจะประชุมกันให้มันได้เขาเรียกว่าข้อมูลที่ชัดเจนนะครับนี่ เดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับมันเหมือนเด็กเล่นไขของยังไงก็ไม่รู้พี่น้องนะครับไม่แน่ใจนะครับก็ฝากท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำช่วยดูแลด้วยนะครับถ้าทำแบบนี้ความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นระหว่างพี่น้องทหารผ่านศึกของเรากับสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยนะครับมันจะเกิดความหวาดระแวงไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องบอก นะครับพี่น้องตรงๆว่าทหารผ่านศึกจำนวนหนึ่งนะครับเขาก็ ไม่ค่อยพอใจสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสักเท่าใดนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันคลุกรุ่นอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยนะครับก็ค่อยๆหลุดลอดออกมาค่อยๆระบายออกมาตามหน้าสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามเพจตามเฟซใน TikTok ใน YouTube ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยโดยเฉพาะนะครับห้องไลน์ของผมนุ่นนาวินเนี่ยมีพี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนมากส่งข้อมูลเข้ามานะครับส่วนมากก็ติติงนะครับบางคนก็น้อยเนื้อต่ำใจบอกว่าบัตรทหารผ่านศึกตั้งแต่ได้มาเนี่ยไม่เคยนำไปใช้ไม่เคยนำไปรับสิทธิสวัสดิการใดๆเลยว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็ร้องเข้ามานะครับพอ สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีโครงการขอที่ดินทำกินให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับทุกคนก็ดีอกดีใจแต่ว่าก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกจำนวนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเอามากลบเรื่องของพรบเงินผดุงเกียรติหรือไม่ว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ผมไม่รู้จริงๆพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องจริงๆนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของเราเนี่ยนะครับมีเงื่อนมีงำมีการรับลวงพรางหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับก็ได้แต่เมื่อมันมีข้อมูลเมื่อมันมีข่าวสารก็นำมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันส่วนข้อเท็จจริงลึกๆเนี่ยนะครับก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยควรจะนำข้อมูลข่าวสารความเป็นมาความเป็นไปนะครับวัตถุประสงค์ของเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยนะครับมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรผู้ใหญ่ในสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยนะครับไปพูดคุยกับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าแบบไหนว่าอย่างไรนะครับมีข้อตกลงทำ เอ็ม โอ ยู กันแบบไหนเนี่ยจะต้องมาบอกจะต้องมาเล่านะพี่น้อง นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเงียบกริบเลย มันคือปิงเข่าดากสร้างพี่น้องนะครับมันเหมือนเข็นคก ขึ้นภูเขานะครับมันเหมือนเป่าสาก เป่าปีเป่าแคนเป่าคุยใช่ไหมพี่น้องมันก็จะมีเสียงดังนะครับแต่ว่าเป่าสากเนี่ยมันเงียบกริบเลยพี่น้อง เหมือนปิงเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมันค่อยกระดึบกระดึบเข้าไปในก้นช้างในตูดช้างเนี่ย มันเงียบกริบมันไม่มีหือไม่มีอือนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทางทหารผ่านศึกเนี่ยเขาก็คิดวิเคราะห์ไปต่างๆนานาบางคนบางท่านนะครับเขาก็พูดว่าเฮ้ยมันเป็นแผนลวงว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของพรบเงินผดุงเกียรติมันดังกระหึ่มขึ้นมาจากสื่อโซเชียลจากช่องนนท์นาวินจากช่อง pranprichannel นี่แหละว่าอย่างนั้นนะครับแต่พอข้อมูลข่าวสารเรื่องพรบเงินผดุงเกียรติมันดังใช่ไหมพี่น้องก็นำข่าวเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยมากลบว่าอย่างนั้น เรื่องนี้เป็นแง่คิดมุมมองของพี่น้องทหารผ่านศึกไม่ได้เกี่ยวกับผมนะนะครับเมื่อมีข้อมูลข่าวสารแบบไหนอย่างไรผมก็ว่าไปตามข้อมูลข่าวสารที่เห็นนะครับอย่างเรื่องที่ดินทำกินผมก็เห็นข้อมูลเห็นเอกสารแล้วว่ามันเป็นโครงการของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับตามที่บอกนะครับครั้งแรกบอกว่าหมดเขตในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อมานะครับผู้ใหญ่ในสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็มีหนังสือออกมาถึงสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตบอกว่าขยายเวลาเป็นวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพอจะถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนก็คือวันนี้ใช่ไหมก็มีคำสั่งออกมาอีกบอกว่าขยายเวลาเป็นวันที่ยี่สิบแปด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทีนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านเขาสงสัยแล้วว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่เนี่ยท่านมันยังไงกันแน่เออเนี่ยนนท์เอ้ยพี่นนท์ลุงนนท์มันเป็นแบบไหนกันแน่ทำไมมันจึงออกมาไหมนี้นะครับอย่างนี้มันลับลวงพรางไหมมันมีอะไรซ่อนเร้นมันมีอะไรแอบแฝงอยู่ไหม มีคำถามนะครับแต่ว่าผมไม่มีคำตอบให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับก็ได้แต่นำข้อมูลข่าวสารทั้งหมดมาบอกมาเล่ามาแจ้งให้พี่น้องได้ฟังกันแล้วก็มีพี่น้องส่วนหนึ่งนะครับที่ยังตกหล่นที่ยังไม่ได้เดินทางไปขอที่ดินทำกินจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสบกเนี่ยนะครับก็สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเล่าให้ฟังนี่ไม่ค่อยฟังหรอกพี่น้องนะครับแต่ใช้วิธีถามเอานะครับเมื่อมีคำถามก็ตอบแหละพี่น้องไม่เป็นไรนะครับหลักฐานเอกสารที่ต้องนำไปก็คือหนึ่ง บัตรประชาชนสอง สำเนาทะเบียนบ้านสาม มีเมียไหมมีครอบครัวไหมนะครับก็คือทะเบียนสมรสนะครับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเขาจะใช้เอกสารสามอย่างเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อท่านเดินทางไปถึงสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับก็ไปแจ้งความประสงค์กับเขาผมมาขอที่ดินทำกินจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะ เขียนคำร้องให้นะครับเขาจะดำเนินการให้จากนั้น ท่านก็พูดต่อขอความอนุเคราะห์ขอถ่ายเอกสารคำร้องด้วยครับนะครับบางพื้นที่เขาก็ให้ความอนุเคราะห์เขาก็ถ่ายให้เขาไม่มีเงื่อนไขบางพื้นที่บอกว่าต้องให้ผู้ยงผู้ใหญ่เซ็นโอ้ วุ่นวายไปหมดนะครับหากสำนักงานสปก.ในพื้นที่ใดที่มีปัญหาเราใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยถ่ายเลยนะครับถ่ายเอกสารเลยจากนั้นก็ ไปเขียนคำร้องที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเนี่ยเขาถ่ายเอกสารให้ นะครับส่วนการไปยื่นคำร้องที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตใช้บัตรทหารผ่านศึกใบเดียวพี่น้องใช้บัตรทหารผ่านศึกใบเดียวเท่านั้น นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพอครบกำหนดระยะเวลาทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเนี่ยเขาก็จะรวบรวมรายชื่อแล้วส่งไปที่สำนักงานใหญ่ก็คือสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักงานใหญ่ถนนราชวิถีกรุงเทพมหานคร นะครับส่วนขั้นตอนต่อไป เงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบพี่น้องนะครับไม่มีข้อมูลข่าวสาร นะครับได้แต่ฟังผู้ใหญ่เขาวิเคราะห์กันว่ากระบวนการนะครับเมื่อรายชื่อของทหารผ่านศึกไปถึงสำนักงานใหญ่ทางสำนักงานใหญ่เขาก็จะรวบรวมรายชื่อของพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินนั่นแหละนะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะ แจ้งกลับมาที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับว่าทหารผ่านศึกรายใดนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ที่ดินทำกินนะครับแต่ว่าปัญหามันก็เยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากนะครับเออไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับบางครั้งบางโอกาสก็เป็นปัญหาจาก สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเองนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารร้องเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางครั้งบางโอกาสก็เป็นเขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับอย่างวันก่อนก็เคยเล่าให้ฟังว่าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมทหารผ่านศึกไปขอที่ดินทำกินนะครับมันก็ต้องติ๊กในแบบฟอร์ม การจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินบอกว่าจะต้องติ๊กในเช่าหรือเช่าซื้อว่าอย่างนั้นก็ทำให้พี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยน้อยอกน้อยใจบอกว่าถ้ามันได้แล้วมันยุ่งยากแบบนี้ก็ไม่เอาดีกว่าว่าอย่างนั้นยอมอดตายดีกว่านะครับเพราะว่าเสียศักดิ์ศรีเหลือเกินว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ได้ติดต่อประสานงานไปขอคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยกับฝ่ายกฎหมายว่าอย่างนั้นผู้อำนวยการสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับหากได้ยินนะครับช่วยปรับปรุงด้วยช่วยแก้ไขด้วยนะครับอันนี้คือพี่น้องประชาชนเขาร้องมา นะครับการที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปนั่งทำงานให้บริการกับประชาชนน่ะนะครับต้องบริการให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดคำพูดต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามไม่ดูหมิ่นนะครับต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสนะครับ